บอกเลยว่าใครหลายคนนะครับที่คิดถึงหนุ่มคนนี้อยู่เขาผ่านหลากหลาย generation ว่าจะเป็นช่วงล้มช่วงลุกช่วงคุกคุกคานเขาครบเลยทีเดียว แล้ววันนี้เขามากับเพื่อนซีเขาด้วย วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยครับคุณปุ๊ยคืนสิทธิ์โอ้โห อุ้ยเรียบร้อยพิเศษ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเข้าไปไหนเนี่ย
ว่า
คำถามอยู่เหมือนกันว่าพี่ปุ๊ยหายไปไหนอะไรเงี้ย
เออ
ครับ ก็นี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไม่มีใครถามไม่ไม่
ใครหลายคนบอกว่าเลยผ่านพี่ปุ๊ยมาผ่านมือมาเยอะเหมือนกันนะพูดถูกไหม
ช่วงดันดาราไง
ช่วงดันดาราไงเออใช่
อ๋อใช่ก็เคยป่าดันมาก่อนทำไปแล้วก็มีเป็นโปงลางสะออนท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบแต่นนนนทนนท์
อ่ารู้
อืม
นี่ก็เคยไปเคยไปดันดารา
เออเออ
นนท์อาเป็นคนที่เรียนเกี่ยวกับด้านฟิล์มมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ตอนจบก็เป็นเอ่อจบภาพยนตร์นะครับ
อืม
แล้วได้ทำภาพยนตร์บ้างไหมของตัวเอง
จริงๆจบภาพยนตร์แต่ยังไม่ได้ทำเลย
เออ
แต่ว่าก็ได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ได้เล่นหนังด้วยตอนนั้นคุณบอกคุณมีปมในใจอะไร
ครับ เรื่องเฮี้ยนเป็นจิตวิญญาณโรคจิตอะไรเงี้ยฉากเปิดตัวนี่เป็นเข็น
กะเกิดเลย
เออเข็นรถคนไข้ออกมาเลย
อ่า
ข้างหน้าแบบเป็นขุนโรคจิต แต่ออกมาปุ๊บคนดูทั้งโรงเห็นช็อตนี้เข้าไป ฮาทั้งโรง
เรียกได้ว่าเป็นการเรียนภาพยนตร์แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงในเรื่องของการเป็นพิธีกร
อืม
แล้วก็มาต่อในเรื่องของการเล่นภาพยนตร์ตอนนั้นเป็นนักแสดงดัง
ครับ
รับเชิญรับเชิญ
ค่าตัวเยอะเลย
ไม่ไม่ไม่แรงมากไม่แรงไม่แรงเป็นค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
ไม่แรงมาก
แต่ไม่ใช่น้ำมันรถนะเป็นน้ำมันพืช
นะมัน ซึ่งถ้าแบบพี่ปุ๊ยได้มีโอกาสทำหนังสักเรื่องหนึ่งอยากจะทำเกี่ยวกับประเภทอะไรประมาณนี้
ผมชอบหนังทดลองนะแต่ไม่รู้ว่า
หนังทดลองเป็นหนังยังไง
ตลาด
ก็คือในแลบทดลองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นหลอดเอาอะไรมาผสมทุย
เป็น
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดอะฟลายทดลองคือหนังไม่ได้ตังค์อ่ะเออเออ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าก็ใช่แต่ผมก็มีความหวังกับกับกับหนังเหมือนกันนะหนังไทยเหมือน
อืม
ครับ
แบบเรื่องไหนถ้ามันโดนขึ้นมามันก็โอ้ได้ตังค์เป็นเรื่องเป็นราวดีนะ
เออ
อืมจริง
ในขณะที่ทีวี
เหรอพูดเหมือนทำแล้วได้ตังค์แล้วเลย
ยัง ครับไว้เจอกันนะครับในรายการของเราครับฟิล์ม
For fun.
ฟัน